รีวิวเครื่องซักผ้า 2 ถังขนาด
ถัง
10 โลจาก Camel ค่ะรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบถังคู่นะคะ
ค่ะ
มีทั้งถังซักแล้วก็ถังปั่นหมาดประกันให้
ประกัน
1 ปีส่งเร็วภายใน
ส่ง
2 วันซักเนี่ยได้
ถัง
6 ส่วนถังปั่นได้
โล
4 โล สายสำหรับเอาน้ำเข้าเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างยาวเลยค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะเมตรกว่าตัวถังของเขาเนี่ยเป็นแบบติดอยู่กับเครื่องเลยนะคะ
ตัวถัง
ถอดออกไม่ได้ ที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีที่สำหรับพันเก็บสายไฟมาให้ด้วยสวิตช์แรกเนี่ยจะเป็นตั้งเวลาการซัก
สวิต
อันที่2เนี่ยก็จะเป็นเลือกโหมดโปรแกรมการซัก แล้วก็โหมดระบายน้ำออกจากตัวเครื่อง อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตั้งเวลาปั่นหมาดค่ะเดี๋ยวมาเริ่มทดลองซักกันเลยวันนี้วิวจะซักเป็นผ้าขาวทั้งหมด
ค่ะ วัน
4 ชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเสื้อไซส์ 2XL เลยซึ่งถังเนี้ยวิวคิดว่าน่าจะใส่ได้ถึง
ซึ่ง
6 ตัวหรือว่า 3 ชุดเลยค่ะ ใส่น้ำยาซักแล้วทีนี้มาเริ่มซักกันสำหรับถังปั่นเนี่ยต่อให้เราเปิดฝาเขาก็ยังทำงานนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำงานได้นิ่งมาก เครื่องนี้ไม่กระเทือนเลยเคยรีวิวเครื่องเล็กๆไปแล้วมันจะสั่นตามพื้นทุกคน
คือค่ะ
แต่เครื่องนี้คือนิ่งมาก ตัดภาพมาตอนที่ซักเสร็จแล้วนะคะ มาดูในส่วนของการปั่นหมาดกันต่อเลยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ก็
ครบทั้ง 4 ชิ้นกดปั่นอย่าลืมใส่ตัวกั้นที่เขามีมาให้ด้วยนะสำหรับถังปั่นหมาดเนี่ยก็ทำงานได้นิ่งมากๆเหมือนกันค่ะทุกคนไม่สะเทือนเลย
ก่อน ซับ
ซึ่งถังฝั่งเนี้ยถ้าอยู่ๆเราไปเปิดฝามันจะหยุดทำงานค่ะ แล้วหลังจากเราปิดฝาเขาจะทำงานต่อทันที ปั่นไปประมาณ 6 นาทีค่ะทุกคนคือหมาดแบบหมาดมากหมาดแบบบิดน้ำไม่ออกให้ดูใกล้ๆก็คือแบบไม่หลงเหลือความเปียกอยู่เลยแบบเนี้ยตากแป๊บเดียวก็แห้งแล้วตัวเนี้ยราคาปกติเขาจะอยู่ที่
แบบ ตัว
3,900 แต่ตอนนี้เขากำลังจัด
แต่
flash sale
เหลือ 2,000 นิดๆรีบกดนะคะ